สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้ร่วมสนุกนะคะเด็กๆจ๋าสัปดาห์นี้เราเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยฤดูฝนนะคะลูกช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะบางวันก็มีฝนตกลงมาเด็กๆต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะลูกวันนี้คุณครูมีกิจกรรมการเคลื่อนไหวและจังหวะ หลังจากนั้นคุณครูจะมีกิจกรรม ดี ไอ วาย การประดิษฐ์อุปกรณ์กันฝนเดี๋ยวเด็กๆมาติดตามกันนะคะว่าเราทำกิจกรรมการเคลื่อนไหวประกอบเพลงเสร็จแล้วคุณครูจะมีกิจกรรม ดี ไอ วาย อะไรให้เด็กๆได้ร่วมสนุกได้ร่วมกันปฏิบัตินะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปเต้นประกอบเพลงพร้อมๆกันเลยจ้า
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าคอยหงหน้าคอยหงหน้าคอยหงให้สูงคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกแมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง จากแมงอีหยัง โอ้แมงจีนูนแมงจีนูนแมงจีนูนแต่ต้นบักเขียบต้นบักเขียบต้นบักเขียบจะเป็นตัวน้อยเป็นตัวน้อยเป็นตัวน้อยมาเต้นกับคอยเต้นกับคอยเต้นกับคอย ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าคอยหงหน้าคอยหงหน้าคอยหงให้สูงคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกแมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง จากแมงอีหยัง โอ้แมงจีนูนแมงจีนูนแมงจีนูนแต่ต้นบักเขียบต้นบักเขียบต้นบักเขียบจะเป็นตัวน้อยเป็นตัวน้อยเป็นตัวน้อยมาเต้นกับใครเต้นกับใครเต้นกับใคร
เด็กๆจ๋าเป็นยังไงบ้างคะเมื่อกี้ได้เต้นประกอบเพลงแมงจีนูนแล้วสนุกไหมคะ อ่าหลังจากที่เราเต้นประกอบเพลงเสร็จแล้วต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆมาประดิษฐ์อุปกรณ์กันฝนกันนะคะเด็กๆถ้าพร้อมแล้วไปประดิษฐ์ผลงานกันเลยค่ะ
กิจกรรม ดี ไอ วาย ร่มน้อยแสนสวย
อ้าวเด็กๆจ๋าคุณครูจะมาแนะนำอุปกรณ์นะคะว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการประดิษฐ์ร่มในวันนี้มีอะไรบ้างอ่ะอย่างแรกนะคะลูกนี่คือสีเทียนสีต่างๆนะคะลูกถ้าเด็กๆมีสีเทียนใช้สีเทียนถ้ามีสีไม้ก็ใช้สีไม้นะคะลูกเราไม่ต้องไปซื้อนะคะ อ่ะสองก็คือดินสอนะคะลูกสำหรับวาดลวดลายตกแต่งหรือว่าตัดขอบกระดาษนะคะ สามเป็นกระดาษ เอ สี่ กระดาษเปล่าๆแบบนี้นะคะลูก สกอตเทปใสค่ะวันนี้เราใช้สกอตเทปใสนะคะเพื่อความสะดวกนะคะลูกแต่ถ้าหากไม่มี เด็กๆหรือผู้ปกครองจะใช้กาวแม็กเย็บกระดาษก็สามารถใช้ได้นะคะ กรรไกร อ่าเราต้องมีกรรไกรสำหรับใช้ตัดกระดาษด้วยนะคะลูก หลอดสีสันต่างๆที่เราชอบนะคะถ้าเรามีสีอะไรก็สามารถใช้ได้นะคะลูกเราไม่ต้องไปซื้อนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการขั้นตอนที่หนึ่งกันเลยนะคะลูกว่า เราทำอย่างไรกันบ้างตั้งใจดูนะคะ อ่ะเด็กๆจ๋าขั้นตอนแรกนะคะเรามาวาดวงกลมลงบนกระดาษ เอ สี่ สีขาวเห็นไหมคะลูกวาดให้เป็นวงกลมเลยนะคะ หลังจากนั้น เราก็จะใช้ กรรไกร ตัดกระดาษตามรอยนะคะลูกถ้าเด็กๆยังอยู่ชั้นเด็กเตรียมเด็กอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองถ้ายังไม่สามารถตัดเองได้ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยตัดนะคะส่วนพี่อนุบาลสาม อ่ามีกล้ามเนื้อมือที่ค่อนข้างจะแข็งแรงแล้วเด็กๆอาจจะฝึกตัดกระดาษด้วยตัวเองนะคะลูกอ่าเป็นการพัฒนาส่งเสริมพัฒนากล้ามมือกล้ามเนื้อมือกล้ามเนื้อมัดเล็กของเราค่อยๆตัดไปนะคะลูกตัดตามรอยดินสอที่เราวาดเราก็จะได้เป็นรูปทรงกลม ให้เด็กๆพับครึ่ง แบบนี้นะคะ อ่าแล้วใช้มือ รีดกระดาษแบบนี้ เห็นไหมคะอ่ารีด เห็นไหมลูก อ่า พับแล้ว พับอีกหนึ่งครั้งนะลูกอ่ะนี่ขั้นตอนที่หนึ่งพับครั้งที่หนึ่งอ่ะพับไปอีกหนึ่งครั้งลูกพับเอาปลายมาชนกันนะลูกเห็นไหมคะเอาปลายมาชนกัน อ่ะพับเป็นครั้งที่สองอ่ะรีดกระดาษอีกค่ะลูกรีดอ่ะ พับอีกหนึ่งครั้งค่ะเอาปลายกระดาษมาชนกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ อ่า เห็นไหมลูกสามครั้งอ่ะรีดกระดาษถ้า เราต้องการให้ด้านล่างมี ลวดลายหรือว่าตกแต่งให้สวยงามเราสามารถวาดเป็นรูปอะไรก็ได้นะคะลูกลงไป อ่ะเดี๋ยวคุณครูทำให้ดูเป็นตัวอย่าง อ่ะเห็นไหมคะคุณครูทำแบบนี้นะลูกแล้วคุณครูจะใช้กรรไกรตัด จึ้มตามรอยดินสอ ทำแบบง่ายๆลูกถ้าเราไม่ต้องการให้มีลายข้างล่างเราก็ไม่ต้องวาดนะคะเห็นไหมคะ พอคลี่ออกก็จะเป็นแบบนี้เลย เห็นไหมลูก นี่อ่ะเด็กๆจ๋า หลังจากที่เราพับได้รอยตามนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาทำลวดลายตกแต่ง ให้สวยงามตามที่เราต้องการตามที่เราชอบนะคะลูกอ่ะเดี๋ยวเรามาทำกันเลย คุณครูจะใช้สีที่คุณครูชอบนะลูกเราจะใช้กี่สีก็ได้ค่ะ เราจะทำเป็นลวดลายอะไรก็ได้แล้วแต่เราเด็กๆลองใช้ความคิดและใช้จินตนาการของตัวเองนะคะลูก ผลงานของเด็กๆสวยแล้วก็น่ารักทุกๆคนเลยนะคะลูก แล้วแต่เด็กๆนะคะว่าเด็กๆอยากได้ลวดลายแบบไหนทำแบบไหน อ่าเด็กๆจ๋าเห็นไหมคะเราระบายสีตกแต่งลวดลายเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะสีสันสวยงามเด็กๆสามารถเลือกใช้สีตกแต่งลวดลายตามที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะลูก
อ่าเด็กๆจ๋าขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะพับมุมเข้ามาชนกันสองมุมเห็นไหมลูก อ่าเห็นไหมคะ เราจะพับมุมเข้ามาชนกันสองมุมแล้วด้านใน เราจะใช้กาวติด หรือสกอตเทปใส หรือใช้แม็กเย็บกระดาษเย็บด้านในนะคะลูกแล้วแต่สะดวกแล้วแต่เด็กๆว่าเด็กๆมีอุปกรณ์ใดอยู่ที่บ้านนะลูกนะจะได้ไม่ต้องไปซื้อนะคะ อ้าวเดี๋ยวคุณครูใช้สกอตเทปแล้วกันเนาะ อ่ะครูแพรใช้สกอตเทปใสนะคะลูก จึงจึงตึม ตึมตึมตึม ชึบ เสร็จเรียบร้อยเห็นไหมคะคุณครูติดด้านในเรียบร้อยแล้ว ด้านในของคุณครูก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะคะ เด็กๆเห็นไหมลูก เห็นไหมคะ อ่า แล้วคุณครูก็จะพับทบเข้าไป แบบนี้ แล้วก็จะติดสกอตเทปอีกครั้งหนึ่ง
อ่า ขั้นตอนสุดท้าย การที่เราจะถือร่มออกไปข้างนอก ต้องมีอะไรด้วยลูก ต้องมีก้านร่มตรงนี้ ก้านร่มตรงนี้คุณครูจะใช้หลอดสีต่างๆ เอามาทำเป็นก้านร่มนะคะเด็กๆ อ่า คุณครูเลือกใช้สกอตเทปนะลูกนะ เพื่อความสะดวกนะคะลูก ถ้าเด็กๆมีแม็กก็ใช้แม็ก เด็กๆมีสกอตเทปก็ใช้สกอตเทป มีกาวก็ใช้กาวนะคะ ไม่ต้องไปซื้อนะคะลูก คุณครูเลือกใช้หลอดสีอะไรดีนะ เอาสีม่วงดีกว่า อ่ะ พอเราได้หลอดแล้วนะคะ หลอดเราจะต้องงอได้แบบนี้นะคะลูก เห็นไหมคะ หลอดเราจะต้องงอได้แบบนี้นะ เราก็เอาปลายหลอดด้านนี้ ติดเข้าไปกับสกอตเทป หรือกาวเรานะคะลูก อ้าว เห็นไหมคะ You umbrella ร่ม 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 ฉันคือร่ม ฉันคือร่ม อ้าว ตรงนี้ยาวไปสักนิดนึง เราตัดออกนะลูกนิดนึง ลูกนิดนึง ตกแต่งนิดนึง อึ๊บ อึ๊บ อ่า เห็นไหมจ๊ะเด็กๆ นี่คือร่มกันฝนของเรา เสร็จแล้ว You Umbrella ร่ม ทำง่ายไหมคะเด็กๆ เด็กๆ ลองไปฝึกทำกับคุณพ่อคุณแม่ดูนะคะลูก และอย่าลืมถ่ายรูปส่งให้คุณครูดูบ้างนะคะ ว่าเด็กๆทำร่มสีอะไร ลวดลายอะไรกันบ้าง วันนี้คุณครูขอตัวไปก่อนนะคะ คลิปหน้าคุณครูมีกิจกรรมสนุกๆ อะไรมาฝากเด็กๆอีก ฝากเด็กๆติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย